สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการสอนในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องการอ่านออกเสียงนะคะ ซึ่งการอ่านออกเสียงนั้นแบ่งออกเป็นบทร้อยแก้ว แล้วก็บทร้อยกรองนั่นเองค่ะ การอ่านออกเสียงนะคะ การอ่านออกเสียงแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ได้แก่ร้อยแก้ว แล้วก็ร้อยกรองนะคะ ร้อยแก้วคือข้อความที่เรียบเรียงอย่างสละสลวยถูกต้องตามลักษณะภาษานะคะ แต่ไม่กำหนดข้อบังคับตามฉันทลักษณ์ ส่วนร้อยกรองนั้นก็คือ ถ้อยคำที่มีลักษณะบังคับในการแต่ง ซึ่งทำให้เกิดความไพเราะจากเสียงสัมผัส จังหวะ และเสียงหนักเบาตามฉันทลักษณ์ที่กำหนดนะคะ อย่างเช่น กลอน กาพย์ โคลง ร่าย และฉันท์นั่นเองค่ะ เรามารู้จักการอ่านออกเสียงร้อยแก้วกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะคะ หลักเกณฑ์ในการอ่านนะคะ หลักเกณฑ์ในการอ่าน 1. ศึกษาเรื่องที่อ่านให้เข้าใจ 2. อ่านออกเสียงดังพอเหมาะ 3. ออกเสียงให้ถูกต้องตามอักขระวิธี 4. ออกเสียงให้เป็นเสียงพูดอย่างธรรมชาติที่สุดนะคะ 5. เน้นเสียงและถ้อยคำตามน้ำหนักสำคัญของใจความ 6. อ่านออกเสียงให้เหมาะกับประเภทของเรื่อง 7. ขณะที่อ่านควรสบตาสายตาผู้ฟังในลักษณะที่เป็นธรรมชาติ และ 8. การอ่านในที่ประชุมต้องจับหรือถือบทอ่านให้เหมาะสม และยืนทรงตัวในท่าที่สง่านะคะ หัวข้อต่อไปนะคะก็คือมารยาทในการอ่านนั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่าในการอ่านนั้นมารยาทจะมีอะไรบ้างนะคะ มารยาทในการอ่านนะคะ ข้อที่ 1 ไม่อ่านออกเสียงดังรบกวนผู้อื่น ข้อที่ 2 ไม่เล่นกันในขณะที่อ่าน ข้อที่ 3 วางท่าทางที่ถูกต้องเหมาะสมขณะอ่าน ข้อที่ 4 ไม่ทำลายหนังสือหรือทำหนังสือชำรุด และข้อที่ 5 นะคะ ไม่ควรแย่งหนังสือหรือชะโงกหน้าไปยังหนังสือขณะที่ผู้อื่นกำลังอ่านอยู่ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปการสอนการอ่านออกเสียง ซึ่งการอ่านออกเสียงนั้นแบ่งออกเป็นการอ่านร้อยแก้วแล้วก็ร้อยกรองนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นการสอนการอ่านร้อยแก้ว และมีมารยาทในการอ่านด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะคะ